มาต่อไปดูซิอัปเกรดนี่ ที วี Woman ผสมกันแล้วก็เอาไททันมารวมร่างกันเป็นไททัน Cameraman
ว้าว สุดยอด
สุดยอดอ้อหอดูคอนนั่นสิ อือหือกระจาย โอ้โหย
บอกเลยว่าเป็นร่างของไททัน Cameraman สุดยอด สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมีเกม Camera Clash เมื่อเหล่า Camera ปะทะเจ้าหัวโถส้วม จะเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นลองเข้าไปเล่นกันเลย
มาได้เวลามาปั๊มเวลกันแล้ว บอกเลยนะว่าเกมเนี้ยน่ารักมากๆเลย พวกแคมเมราทุกตัวเนี่ยเป็นสาย เอส ดี ด้วยนะ ตัวเล็กหัวโต นี่เกมนี้วิธีเล่นนะ
แน่ใจเปล่า
เขาก็ต้องเอาตัวที่มีเลเวลเท่ากันหรือตัวเดียวกันเนี่ย มารวมร่างกันเพื่ออัพตัวใหม่ อย่างตอนนี้เราก็ต้องเอาเลเวลสี่ก็ต้องรวมกับสี่ใช่ไหมโชเดะ
แน่ใจเหรอ
ออกมาแล้วได้เป็น Speaker Spider
แน่ใจเหรอว่าพี่เคนจะชนะเจ้าหัวโถส้วมได้อะ
เอ้ยของมันหมูหมู มาเลยครับไปสู้เลย Speaker Spider สู้เขานะนี่นะปล่อยพลังขึ้นเสียง อือหือ
เจอพลังคลื่นเสียงสีฟ้าเข้าไปหน่อยเป็นไงล่ะเงือบเลย
แสบตาเลยทีเดียว ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
<laughs> เขาว่าไม่น่าจะเหลือนะเรานะไม่น่ารอด
บอกเลยว่าโถส้วมนะหัวสั่นแน่นอน เย้ victory ชนะแล้วต่อไปเลเวลหกถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตัวห้ามารวมกับห้านะ เราก็จะได้ตัวใหม่เป็น Big Speaker เอ่ออะไรเนี่ยเจ้าพ่อเหรอ มีโซ่ที่คอด้วย
ใส่เฮลใส่เฮลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายฮิปฮอปหรือเปล่า
นี่เลยลุยหน้ามาแล้ว
ไม่เลยเจอพลังขึ้นเสียงวงพระจันทร์หน่อย นี่เลยยิงแบบเปาวุ้นจิ้น ของมันแรงอ่ะ
โอ้โหนี่ขนาดมาตัวเดียวแล้วเนี่ย
เออเออแย่แล้วเริ่มเยอะเยอะเออเออเออตายแน่ตายแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออยังยังนี่ยื้อไว้ยื้อไว้เย้โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไหมล่ะ
เจ๋งชะมัดไปเลย
นี่เลยเอาวิสายไปเลยนี่แน่นี่จัดเต็มปั๊มยาด้วย ยิงรัวๆยิงไว้กดรัวๆกดรัวๆ
อย่างแรงอะอย่างแรงอะ
เฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเอ้ยจะแรงจริงวะเนี่ยนี่เลย
โหดจะจัดนะคะบอก
เฮ้ยทำไมมันตึงเนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยชนะอีกด่านหนึ่งนะ
แจ๋วไปเลย
ต่อไปถ้าอย่างนั้นเราก็ซื้อตัวมาเพิ่มก่อนเอาตัวซ้ำๆกันนะเอามาปั๊มให้เป็นตัวเดียวกันแล้วก็มาอัพเวลได้ซื้อไว้ซื้อรัวๆนี่ไงเลเวลสี่รวมกันเป็นห้าแล้วก็เอารวมกันให้ได้ตัวเลเวลหกนะแล้วเอาหกมารวมกับหกก็จะเป็นเจ็ดโอ้โหจะติดเหลืองไหมล่ะเนี่ย
โอ้พี่เคน อันนี้คือมันเป็น devil หรือเปล่า
นั่นมาอะไรถุงลูกโป่งเหรอ
<laughs> Devil ที วี Woman
ฉายแสงไปเลยแสงสีเหลืองหื
แสงสีทองอลามเลยนะ
แสบตาจุงเบยคนเล่นยังแสบตาเลยเฮ้ย
เซ็กซี่ชะมัดเลย
มันมาเต็มเลยอ่ะอือหือไม่เหลือ
โอ้โหแน่ใจนะนะมันนมอ่ะ
น่ากลัวมากเลย
โอ้ยังกับลูกโป่ง
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละคาเมล่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> บอสมาแล้วนี่ฉายแสงเข้าไปบอกเลยต่อให้เป็นบอส Skibidi ก็ตาบอดได้ไม่ใช่เพราะแสงนะเพราะไอ้ตรงนั้นนั่นแหละ
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยเอา missile ไปรัวๆยิงเลย
อาวุธช่างไร้กาจจริงๆเลย
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยมันประชิดแล้วอ่ะเออมันกัดแล้วแย่แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ชนะแล้ว victory ผ่านแบบชิวๆ
เพราะความเซ็กซี่ชะมัดของเขายังไงล่ะ
โอ้ไม่ไหวอ่ะมันหนักนะ
หนักนมใช่เปล่า
ซื้อตัวเพิ่มก่อนมารวมร่างก่อนเหมือนเกมบวกลบคูณหารเลขเหมือนกันเนี่ยต้องคำนวณดีๆนะไม่งั้นซื้อไปซื้อมาหมดตัวไม่รู้ด้วยนะเนี่ยต่อไปเอาเจ็ดรวมกับเจ็ดมาแล้วโอ้โหคราวนี้เป็นสร้อยทองเหรอ
อันนี้ก็จะหมดตัวอยู่แล้วนะ เฮ้ยนั่นเขาใส่รองเท้าถังขยะมาด้วยเหรอนะ
เออจริงด้วยรองเท้าไปถังขยะด้วย <laughs> ไม่ทันสังเกต
แล้วเขาเดินได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหซอยขาถี่เลยเฮ้ยยิงไปถังขยะด้วยโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน
ยิงด้วยกระสุนถังขยะ
มันออกมาจากลำโพงได้ยังไงนะงงจัง
มันอาจจะเป็นคลื่นเสียงที่เป็นรูปถังขยะก็ได้นะ
ว้าล้ำลึกอือหือพวก Skibidi เจอทีหน้าสั่นเลยดูดิ
ยิงทีนึงนี่กระเด็นเป็นลูกหมากนะ
เจอถังขยะกระแทกหน้านะ
<laughs> อย่างมันเลยแหละ
อุ้ยหมันจริงด้วยฮะรวมร่างกันนี่เลยมาแล้วทีวีแมนสุดหล่อ
ยิงกันมันเลย อานุภาพหลายแรงมากเลยแหละ
เฮ้ยปกติตัวนี้เขาขาโหดอยู่แล้วโอ้โหดูดิใช้แสงที่ทั้งจอเลย
มีใครบางคนกำลังจะเข้ามาแต่ว่าผ่านเข้ามาไม่ได้โดนคุมกำเนิดซะก่อน
มาไม่ได้หรอกดูดิแค่โผล่หน้ามาก็ตุยแล้ว
ออกมาในเฟรมก็ตุยแล้ว
โอ้โหมาสักร้อยตัวก็ยังไหว
อันนี้ก็แบบว่ายังแรงนะของมันแรงจริงๆนะเนี่ย
ว้าว victory ถ้าอย่างนั้นซื้อตัวกันนะ
ตอนนี้ก็เลเวลสิบเอ็ดแล้วใช่ปะ
นี่เลยเอามารวมกันเจ็ดรวมกับเจ็ดแล้วก็รวมเป็นเก้าแล้วก็รวมเป็นสิบนี่ไง <laughs> ออกมาเป็น
กลายร่างเป็นไททันซีนีมาแมน
โอ้โหหน้าดุเลยนะเนี่ย
<laughs> เขาแบบว่าทำเป็นเข้มทำเป็นเข้ม
เดี๋ยวเจอพลังแสงสีแดงซะหน่อย เจอฉายแสงอ้าวเฮ้ยนี่เขาไม่ได้ฉายแสงเหรอเขาปากกรงเล็บแทนเฉยเลย
เขายิงออกมาเป็นกรงเล็บเลยพี่เคน
อะไรนะมันกล้วยสีแดงนะ
ไม่ใช่มันคือกรงเล็บของเขา
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่ากล้วยนะ
ใครจะทนทานอานุภาพของเขาได้ล่ะเล็บเขาแหลมคมมากเลย
ปกติ ซินีมาแมนมันต้องฉายแสงสิ
ไอ้อาวุธนี่ก็ใช้ได้รู้จักหรือเปล่าว่าประยุกต์อะประยุกต์ใช้อ่ะ
ทำไมยิงกล้วยเฉยเลย นี่อะไรยิงรัวๆนี่นะจิ้มตาบอดเลย
เฮ้ยรู้สึกมันมาเยอะขึ้นนะเปล่า
ไม่ต้องกลัวมันเราซอยทีอยู่แล้ว victory เรารวมเป็นสิบแล้วก็รวมเป็นสิบเอ็ดนี่ไง Big Cameraman
Big Cameraman หัวภาพยนตร์
ว้าวหล่อจุงเบย
เขาบอกว่าเป็นโหมดแบบฆ่าไม่เลี้ยงเลยนะ
แต่ตอนนี้ของเริ่มแพงนะเงินเริ่มไหลเงินเริ่มไม่พอนะ
ก็ยิงจิ้วๆออกมาเป็นแสงเลยล่ะ
เออบอสมาเออแย่แล้วแย่แล้วยิงก่อนยิงก่อนต้องรีบเคลียร์ลูกน้อง
ยิงแรงจัดๆน่ะเออ
เดี๋ยวบอสมาทำไงเนี่ย
ตันไงมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยอ้าวเฮ้ยนั่นบอสหรือน้ำเปล่า
ยังไม่ทันถึงกลางทางเลยมันตุยแล้ว
เอ้ยยังไม่ใช่มันคือลูกกระจอก <laughs> อ้าวลูกกระจอกสองตัวเป็นบอสเฉยนี่เลยจัดเต็มไปเลยเลเวลสิบสองเป็น
ลูกกระจอกเหรอ
spider speaker upgrade
ตอนนี้เขากำลังเดินต่อแตะต่อแตะเข้าไปอยู่นะ
นี่เลยออกมาเป็นคลื่นเสียงสีฟ้า
ทะลวงเข้าไปเลย เอ้ยรู้สึกว่าคลื่นเสียงมันแรงขึ้นหรือเปล่า
ออกมาเป็นคลื่น wave เลยนะ
ก็หึมไปเลย
โอ้ยเซนเซอร์ราวน่าดูเลยนี่ขนาดมาคนเดียวเนี่ยแล้วเจ้าโถส้วมมันเอาที่ปั๊มส้วมไว้บนหัวทำไมเอ้ยตังหล่นตังหล่นเก็บตังก่อนเก็บตังก่อน
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บเร็ว
เย้ได้ตังด้วย
ไม่ได้เราปล่อยให้มันหลุดรอดไปไม่ได้นะ
เฮ้ยคราวนี้บอสมาแล้วบอสของจริงวะเนี่ยมันจะหลอกเราอีกไหม
ไม่รู้อ่ะแต่ที่เรารู้เลเวลสิบสี่แล้วล่ะ
ยิงเข้าไปเลยแล้วไงมาแล้วเฮ้ยไอ้เจ้าบอสหัวไม้สุบส้มเออเออเออมันมาแล้วมันมาแล้วยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่ไงนี่ไงได้กล่องด้วย
ไอ้ประชิดตัวแล้ว ยังได้อยู่ยังเอาอยู่ยังเหนียวอยู่
ซื้อรัวๆนี่ไงเอาให้หมดตัวไปเลยโอ้โหตังพุ่งกระฉูดมาแล้วรวมไปแล้วสิบสองแล้วสิบสองรวมกับสิบสองเป็นสิบสามเอ้าเฮ้ยทำไม Speakerman ถึงมีสามหัวล่ะ
มันเป็นรุ่นอัปเกรดยังไงล่ะยังไงมันยิงแล้วยิงยิงโอ้ยยิงเลเซอร์สีฟ้าด้วย
อัปเกรดไม่สุดนะ มีแค่หัวกับลำโพงข้างหลังนะ
ออกมาทีนึงครั้งละสามดอกเลยนะ
เฮ้ยเจ้าพวกโถส้วมมันมาพร้อมโล่ด้วย
เป็นไงล่ะตุยเลยโลกก็โลกเหอะเอาอยู่
ขอโหดกว่านี้มีอีกไหมนี่ไงโอ้โหมากี่คนก็ด่าหน้ามาเลย ขอแบบระดับ G-Man นะป่ะเอา
โดนทุกเน้น
G-Man มาเยอะๆชนะเรียบร้อยมาอัพตัวก่อนนะถ้าไม่อัพเราจะสู้ยากนะ
เน้นโดนทุกดอก โอ้โหดูแต่ละชุดเป็นแมวเหมียวเหรอ
นี่เลยหุยมันก็คือ
ทีวีวูแมน
เย้ตัวโปรดของเรามาแล้ว
เต่าน้อยทีวีวูแมนเขากำลังเดินเข้าไปในกลุ่มของเจ้าโถส้วม
โอ้โหฉายแสงสีชมพูซะด้วย
แสงแห่งความรัก
จะลงทันแกเอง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 
อันนั้นมันคนละเรื่องกันแล้ว
อันนั้นเซเลอร์มูนนะ
เอามารวมกันเฉยโอ้โห damage มู
ไม่ได้เกิดนะบอกเลยแค่โผล่จมูกมาก็ตุยแล้วนะ
ใช่แค่เงยหน้าขึ้นมาก็ตุยละพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่อย่ากดค้างนานเกินนะเดี๋ยว stamina มันหมดมันจะยิงไม่ได้เอานะ
เอางั้นต้องประหยัดไว้ก่อนใช่เปล่า
ต้องค่อยๆกดแบบทีๆรัวๆนะมันจะได้ regen ทันน่ะ
ถ้างั้นต้องแบบว่า ประหยัดไว้ก่อนแล้วกันนะเรา
Victory เย้มาซื้อต่อซื้อต่อช้อปปิ้งช้อปปิ้งต่อไปจะเป็นใครกันนะ ที วี Woman ลงกับ ที วี Woman ก็ต้องเป็นโอ้โห Titan ที วี Man อัปเกรด
ดูสิว่าเขาจะถอดหัวได้หรือเปล่าเขาอาจจะถอดหัวได้ก็ได้นะ
อันนั้นก็โหดเกิน
<laughs> ไหนดูดิว่าเขาสู้ยังไงทำไมต้องหลับตาด้วยอ่ะ
อ่ะเขาปากล้วยกัน <laughs>
เขาไม่ใช่ปากล้วยเขาปากกงเล็บอีกแล้ว
ถ้าจะลืมใส่แว่นมาก็ได้นะตายหยีเลย
เขาหลับตาสู้ก็ได้เหรอเนี่ยปากระจายเป็นดาวกระจายดูดิ
อุ้ยอะไรมันจะเร็วขนาดนั้น
อันนี้เรากดเร็วเกินไปหรือเปล่า
เรียบร้อยมาต่อไปดูซิอัปเกรดนี่ ที วี Woman ผสมกันแล้วก็เอาไททันมารวมร่างกันเป็น Titan Cameraman
ว้าวสุดยอด
สุดยอด
นี่ละล่างสุดยอดแล้วแต่ยังไม่ยอดสุด
เฮ้ยเขาปล่อยพลังออกมาจากหน้าอกเหรอปล่อยพลังมาจากคอแกนกลางเหรอเนี่ยอือหือดูรัว
ใช่แล้วเอามาเป็นลูกบอลเลยเห็นเปล่า
มันใช้งานอย่างนี้เหรอเนี่ย
มันยิงเป็นลูกบอลเลยอ่ะ
โอ้ยมันรุนแรงเกินนะ
โอ้โห เอาพลังงานไปเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยมาแล้วมาแล้วจัดโดนทุกดอก
ไหนดูซิบอสจะเป็นใคร G-Man หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ทันได้เห็นเลยติดขอบจอตายแล้ว
มีปรสิตมาด้วยล่ะ เอานั่นไงยังไม่ทันงอกไง
เรียบร้อย <laughs>
เช้าใต้ไปก่อนละ
ต่อไปก็รวมร่างกันดูซิไททันรวมกับไททันก็เป็นอาจีอ้าวเฮ้ยเป็น Scientist Cameraman เหรอนึกว่าจะเป็นไททันนะ
มารอตั้งนานแล้วแหละเพิ่งจะได้คิว
นี่เลยเจอพลังปืนสายฟ้าซะหน่อยนี่อือหือยิงกระจายอือจิ้ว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 
ยิงเสร็จนี่สไลด์นะสไลด์โต
ไหนดูดิรวมร่างกันต่อเลเวลสิบเจ็ดก็ต้องรวมร่างกับสิบเจ็ดนะสิรวมเป็น
รวมเป็นเป็น
นี่ไงรวมร่างเป็นอาจุ๋ยเฮ้ย Big Speaker Man พร้อมกับสนับมือรอบนี้
เขามาพร้อมกับอาวุธสนับมือแต่เขาไม่ได้ใช้สนับมือนะ
โอ้ยสายโหดสายโหด
เขาใช้ยิงขึ้นลำโพงออกไปต่างหากแล้ว
อ้าวแล้วเขาสนับมือมาทำไม
แต่ว่าถ้าถึงตัวค่อยต่อยอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยบอกเลยว่าไม่ทันได้ถึงระยะประชิดหรอกนะเพราะเราอัปเกรดสุดเสมออัพจนเพชรม่วงจะหมดตัวเนี่ย
<laughs>
แล้วก็สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดแล้วรวมร่างสุดยอดกลายเป็นอ้าวเฮ้ยนึกว่าไททันนะก็เป็น Speaker เฮลิคอปเตอร์เฉยเลย
อันน่าเขาอาจจะเจ๋งก็ได้นะ
เฮ้ยของมันต้องโหดสินะอือหือ
นี่เป็นไงล่ะยิงมาสามคลื่นเลยนะทีเดียวเลย
แรงเหมือนกันนะเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่บอสเราไม่กลัวหรอกนะ
ถ้าเป็นบล็อกก็อาจจะแบบเกรงใจนิดหน่อยอะเนาะ
อาจจะตึงๆนิดนึงนะให้เกียรติบอสหน่อยต่อไปก็รวมร่างกันต่อเลยนี่เฮนชินเลเวลยี่สิบกลายเป็นอ้าวเฮ้ยกลายเป็น Camera Spider เฉยเลยกระดึงกระดึงกระดึง
เฮ้ย ไอตัวนี้มันน่ารัก
นู่นมันเดินดิคาวาอี้มากโอ้โหแต่ปืนมาอะไร
Camera Spider
เฮ้ยมันยิงเป็นปืนกลเลยเดี๋ยวก่อนมันยิงโกงไหมเนี่ย
โอ้โหยิงเป็นลำแสงปืนกลเลยล่ะ
อุ้ยมันโหดเกินไปนะ
ดูเดินนี่กระดึงกระดึงกระดึง
<laughs> น่ารักเชียว
ไม่ได้มีความเกรงกลัวนะ
เป็นไซส์ เอส ดี มอเตอร์นะรวมร่างต่อก่อนนี่รวมร่างคู่สิบเก้าเป็นยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดเรียบร้อยเฮ้ยนี่มัน Titan Camera อัปเกรดนี่นะ
เฮ้ยแต่มือยังไม่เป็นใบเลื่อยใช่เปล่า
ยังอันนั้นต้องแบบร่างใกล้จะพังนะอันนี้ยังใช้ค้อนอยู่โอ้โหเดี๋ยวก่อนเขาไม่เอาค้อนฟาดด้วยเหรอเขาเอาค้อนเรียกสายฟ้าจากท้องฟ้ามาดิ
มันเป็นค้อนทอหรือเปล่าอ่ะ
โอ้มันโหดเกินนะ
โอ้ยเป็นค้อนทอเลยนะโอ้ลำแสงจิ้วจิ้วลงมาเลยอ่ะ
โอ้กงหลงกงหลังนี่โดนเกี้ยงเลยบอกเลย
เขาบอกก็ไม่ได้เกิดแน่ถ้าพวกหัวโถส้วมนะ
ยิงเข้ามาเลยนี่อย่าไปกลัวมันเรามาคนเดียวเราก็สู้ได้
โอ้โห รุนแรงชะมัดเลย
หลับสเบยแน่นอน
<laughs> อันนี้ไม่ทันได้หลับไม่ทันได้รู้ตัวละมั้ง
ดูตังค์พี่เคนนี่พี่เคนมีตังค์พันเก้าร้อยล้านแล้วเนี่ย
โอ้โหจะรวยไปไหนเนี่ยแบ่งเขาบ้างดิ
เฮ้ยเรื่องอะไรเราอ่ะเป็นยี่สิบสองอ่ะจีเฮ้ยแกเป็นทีวีใส่ headphone เหรอเป็นการ mix กันที่ลงตัวนะ
หรือว่าเขาจะเป็นสปิเกอร์แมน
แต่เขาเป็น ที วี man นี่นะ
เฮ้ยแต่ว่าหัวมันเป็นหัวทีวีนะ
ไม่เป็นไรคนละครึ่งทางพ่อแม่อาจจะเป็นคนละฝ่ายก็ได้นะ
เขาอาจจะลูกครึ่งก็ได้นะ
เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
ใช่เป็นพวกลูกครึ่งอะไรประมาณนี้
ใช้แสงเป็นรัวๆดูสิโอ้ยถังขยะกระตังหล่นลงมานี่แบบกระจายอะบอกเลย
แต่ถ้าไม้ตายของเขาคือการฉายแสงอะนะ
ต่อไปก็เอายี่สิบเอ็ดลงกันเป็นยี่สิบสองตัวเดียวกันกลายร่างเป็นอ้าวเฮ้ยย้อมสีอีกแล้วกลายเป็น
เอ้ยเขาอาจจะเก่งก็ได้นะ
Speaker Spider อัปเกรดกระดึบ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 เอออย่ารุนแรงกับหนูมากนะหนูกลัวหนูมาคนเดียวนะนี่นะยิงเลยอือหือส่งกระแสไป
นี่ขนาดกลัวเนี่ยเดินเอาเดินเอาเนี่ย
กระดึงกระดึงเลยถ้าเดินก็น่ารักเลยนะ
ก็เขาเป็นแมงมุมเขาก็ต้องเดินแบบนี้ใช่ไหม
โอ้โหปล่อยไปเป็นคลื่นเวฟเลยเหรอ
ใช่หลาย wave ไปนะอาจจะเจอ shock wave ก็ได้
ดาหน้าเข้ามาเป็นแถวตรงนี้ก็ตายอะดิ
เออที่ตายอ่ะโถส้วมนะไม่ใช่เรา
เฮ้ยของมันแน่อยู่แล้ว
เพราะว่าของเราอ่ะมันเจ๋ง
ก็เล่นปั๊มตังกันตั้งนานนี่นะมาต่อไปรวมร่างยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสามรวมกับยี่สิบสามเป็นเฮ้ยมาแล้วไททันสปิเกอร์แมนโอ้โหยังหล่อเลยแล้วนั่นเสื้ออะไรน่ะเสื้อไหมพรมเหรอ
อาจจะเป็นเสื้อกันหนาวก็ได้นะ
อ้าวเขาหนาวแล้วเนี่ย
พอมันใกล้คริสต์มาสไงมันก็จะเป็นแดงขาว
หรือว่าเขาเป็นเด็กมหาลัยอ่ะ อาจจะเป็นชุดไปเรียนมหาลัยก็ได้นะ
<laughs> ไม่ใช่นี่มันชุดคริสต์มาสมันจะแดงขาว
จะชุดอะไรก็แล้วแต่แต่เขายิงรัวมาก
มันเป็นชุดของเขาอยู่แล้ว
ยิงทีเดียวตายเลยอะแสงเข้าตาเขาไม่ใช่แสงสีฟ้าเข้าตานะอันนี้แสงสีแดงเข้าตานะ
อันน่ามันก็จะมีอินฟราเรดสีแดงนั่นแหละ
เฮ้ยบอสมาแล้ว warning warning
อันนั้นบอสเหรอ
ไหนดูดิ ขอดูหน้าบอสหน่อย
ดูเหมือนจะไม่ใช่บอสเลยนั่นน่ะ
ขอดูเป็นบุญตาหน่อย
แต่มันตายง่ายจุง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวอ้าวไปแล้ว
ต้องใช้คำว่าทำไมมันรีบตายจัง
ยังไม่ทันดูเลยรวมร่างกายเป็นอ้าวเฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เจ้านักวิทยาศาสตร์คาเมล่ามาทำไมเนี่ย
มันอัปเกรดแล้วไงอัปเกรดตัวเองให้เก่งขึ้น
ดูดิสายฟ้ามันช็อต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 
พร้อมยิงพร้อมบวกบวกไปเลยบวกเข้าไป
อืมกระจายกุ่นเหมือนมันจะแรงกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
ใช่มันจะแรงกว่าเดิมเยอะแหละ
โหดเกิน
ไปสบายสบายชิวๆไอ้เจ้าพวกโถส้วมสำนึกซะ
ต่อไปลมร่างแล้วก็เป็นยี่สิบหกเป็นอ้าวเฮ้ยย้ำสีอีกแล้วเป็น Big Speaker พร้อมกับสนับมือด้วย
มีลำโพงเยอะขึ้นนะเปล่า
เฮ้ยแต่เขายิงมันขึ้นเสียงสีทองนะเห็นว่า
นั่นน่ะดิแสดงว่าคลื่นของเขานี่แรงขึ้นนะ
โอ้ยรุนแรงรุนแรง
ไม่เหลือดูดิ
ตัวเราเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะแต่ของก็แพงขึ้นเรื่อยๆด้วยต่อไปเป็น Titan Speakerman เวอร์ชันปืนคู่ด้วยนะแปลว่าอัปเกรดมาหน่อยๆแล้วเนี่ย
อันนี้เขาจะใช้คลื่นหรือว่าอ๋อเขาใช้คลื่นเหมือนกับว่ารัศมีเขากว้างขึ้นเยอะเปล่า
บอกเลยว่าปองปืนเขาไม่ใช้นะเอามาทำไมก็ไม่รู้ใช้แสงที่ตาอย่างเดียว
เอามาประดับไว้เท่ๆไงล่ะ
ไม่อะยิงเลยแบบรัวๆรัวๆ
ก็คนมันเท่นะช่วยไม่ได้
โอ้ยไม่ทันเห็นบอสตายแล้ว
<laughs>
มาลมร่างกันนี่ไงอันนี้คู่กับตัวนี้นี่ยี่สิบหกกับยี่สิบหกเรียบร้อยกลายร่างเป็น Titan Cameraman สีม่วง
โอ้โหปกติจะเห็นสีฟ้านะนี่เป็นสีม่วง
เขาจะเข้า dark side ได้หน่อยก็ได้นะ
อันนี้ยิงออกมาเป็นแกนกลางระเบิดเลยเหรอ
อืมยิงพลังรสองุ่น
พลังงานระเบิดเหมือนพลังงานหมาฝรั่งเลย
เฮ้ยมันระเบิดจริงด้วยไม่ทันสังเกตตอนแรกมันยิงเป็นจิ้วๆใช่ไหมแต่อันนี้ออกมาเป็นระเบิดคลื่นเลย
ใช่เหมือนกับว่าเป็นระเบิดสีม่วงอะเนาะมันออกเป็นควันสีม่วงๆอะนะ
โอ้โหดเกิน ใครจะไปสู้ได้นะยิงแรงขนาดนี้
ต้องเป็นบอสเหมือนกันละมั้ง
นั่นไงมาพูดถึงก็มาแล้วมาเลยแบบจัดหนักจัดเต็มหลับสเบย
รู้สึกว่าบอสยังเป็นตัวเดิมๆอยู่เนาะ
ชิวจุงเบย victory รับ gem รัวๆแล้วก็ยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดนี่เลยกลายเป็นหุยตัวใหม่ละ Big ที วี Man โอ้โหใช้แสง
ไอ้เจ้าห้าจอ ไอ้เจ้าทีวีห้าหัวโอ้โหเดินซอยขาทีมาเลย
มันช่างจ้าซะเหลือเกินพวกเดียวกันยังแสบตาเลย โอ้โหไม่ทันได้เห็นฝุ่นเลยแค่โผล่มาก็ตุยแล้วอ่ะใครบ้างก็ไม่รู้สว่างจนบอดเลยนะ
เพราะว่ามันน่าจะตาพร่ามัว
แล้วก็รวมร่างต่อไปแล้วก็ยี่สิบเก้ากับยี่สิบเก้ารวมร่างเป็นเฮ้ยร่างสุดยอดที่นะไททันคาเมราอัปเกรดสีม่วงอ้อหอดูคอนนั่นสิอือหือกระจายโอ้โหยอืมไม่เหลือ
เก่งชะมัดแล้วแหละดูดิ
ถ้าพี่เคนเป็นโผส้วมนะวิ่งกลับบ้านมาแล้ว
ไว้ตัวนี้มันเก่งมากเลยนะดูดิมันน่าจะเป็นตัวหลักได้เลยเนาะ
เจอร่างนี้เข้าไป แค่โผล่เข้ามาในรัศมีก็ตายแล้วดูดิ
เขาน่าจะเป็นตัวหลักร่างสุดยอดนะ
อือหลับสบายดูไม่จืดเลยไม่ได้ตื่นเลยนะเดี๋ยวเผลอนะต้องเอาค้อนไปทุบซะหน่อย
เอาแบ่งกันไปคนละลูก <laughs>
และด้วยคำที่ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นร่างสุดยอดแล้วนะมันโหดเหลือเกินถ้าอย่างนั้นเราก็ข้ามมานี่เลยด่านที่สี่สิบเก้าโอ้โห นี่ขนาดด่านที่สี่สิบเก้าวะเนี่ยแค่โผล่มาก็ตายแล้วว่ะอือหือโหดเกินไททันคาเมราอัปเกรดสีม่วงเนี่ย
ดูดิยิงตุ้มตามเลยอ่ะ
โอ้ยระเบิดเป็นสีม่วงเลยนะ
ระเบิดทีนึงนี่หลายลูกกันนะเนี่ย
มาแล้ว wave สุดท้ายอือหือ
ปล่อยบอมปล่อยบอมบึ้มบึ้ม
อาจจะด่านที่ร้อยก็ยังไหวนะพี่เคนว่านะ
โอ้ก็ดูปล่อยระเบิดดีทุบที่นึงระเบิดเลยอ่ะ
ใครจะไปสู้ได้เนี่ยเรียบร้อย victory
ใครจะกล้าสู้บอกมาดิ
ไหนลองดูด่านที่ห้าสิบดีด่านที่ห้าสิบก็คงชิวๆแล้วนะอ้าวอันนี้เป็นด่านโบนัสเหรอไหนดูดิว่าจะยิงถังขยะเข้าเปล่า
อันนี้เขาเรียกว่าทุบกระปุกออมสินนะเปล่าเนี่ย
ปกติไอ้ตัวนี้มันจะถึกมากเลยนะเฮ้ยบอสมาบอสมาอ๋อหอยแซ่บอืมด่านร้อยก็ยังไหว
ก็ใช่จ้าแต่วันนี้เราก็เล่น Camera Clash ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบเกมมือถือน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย